ผมร้อยตำรวจตรีกล้าหาญศึกรายงานตัวครับ
ชาตินี้กูจะต้องแก้แค้นมึงให้ได้ไอ้พาน
บ้านผาเหล็ก เตรียมลุกเป็นไฟ การรวมตัวของที่สุดแห่งธรรมะ
ข้ามาไฟใจสิงขาใหญ่แห่งบ้านผาเหล็กเว้ย
และอธรรม
สารวัตรครับ สารวัตรแน่ใจเหรอครับ ว่าไอ้จอมโจรแพรแดงมันจะหนีมาทางนี้
ฉันเพิ่งได้รับรายงาน ว่ามันเพิ่งปล้นหมู่บ้านมาหมาดๆไม่พลาด ไอ้โจรแพรแดงมาแล้ว ทุกคนประจำที่ ยิง
ดูเหมือนกระสุนจะทำอะไรมันไม่ได้เลยนะครับสารวัตร
ไอ้แพรแดง
ฉันไม่อยากไปไกลค่ะ หาอะไรกินแถวนี้เถอะ รีบกินจะได้รีบกลับ
ถ้างั้นเอาอย่างนี้ เดี๋ยวผมไปซื้อน้ำมาให้คุณกิ่งแก้วแก้กระหาย คุณกิ่งแก้วรออยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวผมมา
คนอะไรก็ไม่รู้ น่าเบื่อชะมัด
แกหนีไม่รอดหรอก ทิ้งอาวุธและข้าวของที่แกปล้นมาแล้วยอมไม่จับซะ
ไประเบิดลบ
พ่อเลี้ยงครับ ผมว่าผมมีหลักฐานเอาผิดไอ้คนทรยศแล้วนะครับ คืนนี้พ่อเลี้ยงบัญชาจะปล้นงานทำขวัญข้าว
สารวัตรเป็นตำรวจ แต่ใช้วิธีโจรมาจับผม
จะจับโจรอย่างแก มันก็ต้องใช้วิธีแบบโจรเท่านั้น
ผมจะยอมให้จับ แต่สารวัตรต้องปล่อยคุณไพลินพี่แจ้พี่โต้งก่อน
นี่แกกล้าดียังไงมาต่อรองกับฉัน จริงๆฉันว่าแกควรจะตายด้วยซ้ำไอ้ยอด เฮ้ย เฮ้ย ยอดปืนทำอะไรมันไม่ได้ จับมัน พ่อเลี้ยงจะให้ผมออกหมายจับไอ้ยอดเหรอครับ
ใช่ ตอนนี้ผมกังวลใจเรื่องโฉนดที่ไอ้ยอดมันขโมยไป แล้วมันยังยิงสารวัตรอีก สารวัตรไม่รู้สึกเจ็บใจอะไรบ้างเลยหรือยังไง
ผมไม่เจ็บใจหรอกครับ แต่ผมแค้น แค้นจนอยากจะฆ่ามันด้วยมือของผมเอง
ดี ถ้าอย่างนั้นสารวัตรออกหมายจับไอ้ยอดได้เลย
ได้ครับพ่อเลี้ยง
เป็นไปได้ยังไง ทำไมตำรวจถึงรู้ถึงแผนการปล้นครั้งนี้
นั่นน่ะสิครับ ผมไม่แน่ใจ เมื่อก่อนพ่อเลี้ยงจะทำอะไรก็จะให้ผมเป็นคนประสานตำรวจ แต่ครั้งนี้ทำไม
ก็เพราะว่าสารวัตรพักหลังมาเนี่ย ทำตัวเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
แต่พ่อเลี้ยงก็รู้ว่าตอนนี้ทางหน่วยเหนือส่งผู้กำกับคนใหม่มาคอยสอดส่องผมเองก็ต้องระวังตัว
ตั้งแต่เกิดเรื่องกับปลัดคนก่อน ผู้กำกับคนนั้นก็หายตัวไป สารวัตรยังจะต้องกลัวอะไรอีกเหรอครับ
กลัวสิครับ ถึงตัวจะไม่อยู่ แต่หูตาเป็นสับปะรด ถ้าไม่อย่างนั้นลูกน้องของผมจะรู้เรื่องการปล้นครั้งนี้ได้ยังไง
แล้วใครกันนะ ที่เอาเรื่องนี้ไปบอกตำรวจ
ผมก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆมันจะต้องวนเวียนอยู่ใกล้ๆตัวเราแน่ๆพ่อ
เมื่อก่อนความลับไม่เคยรั่วไหล แต่ตั้งแต่ยอดเข้ามาอยู่ที่นี่
สารวัตรอย่ามาใส่ความยอดนะ
ผมไม่ได้กล่าวหาใคร ก็แค่พูดไปตามเนื้อผ้า
ตกลงสารวัตรจะไม่บอกฉันใช่ไหมคะ ว่าเมื่อคืนคุณพ่อให้คุณไปทำอะไร ใช่เรื่องยอดหรือเปล่า
ที่คุณกิ่งแก้วยอมให้ผมมาเก็บดอกเบี้ยที่ตลาดด้วย ก็เพราะจะถามเรื่องยอดอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ
คุณกิ่งแก้วนี่
สารวัตรช่วยด้วยค่ะสารวัตรสารวัตรช่วยด้วยสารวัตร
หยุดนะไอ้เสือไพ่
ข้าไม่ใช่เสือไพ่ข้าคือเสือธง ขุนโจรผู้ยิ่งใหญ่แห่งหุบพญาเสือเว้ย
เสือธงอย่างนั้นเหรอ
ไปไปหยิบซองเงินมา
ครับพี่ สารวัตรมันเอาเงินไปแล้ว
ไปถล่มมันเลย
สวัสดีครับสารวัตร
พวกคุณมาทำอะไรกัน
มีข่าวกองแจ้งมาว่าจะมีการปล้นบริเวณแถวนี้ครับพวกเราเลยออกลาดตระเวนดูครับ
ข่าวกรอง ทำไมผมไม่รู้เรื่อง ผมว่าพวกคุณน่าจะได้ข่าวมาผิด ใครกันจะมาปล้นกันในป่า
เอ๊ ตอนที่ฉันไปหาไม้มาทำฟืนเนี่ย ฉันได้ยินเสียงปืนปั้งปั้งปั้ง ฉันว่าน่าจะมีการปล้นกันแน่นอนนะครับ
นี่ลุง อย่าทำกระต่ายตื่นตูมไปหน่อยเลยนะ เสียงนั่นอาจจะเป็นเสียงพวกพรานล่าสัตว์ก็ได้
นั่นนะสิลุง คงเป็นเสียงปืนของพวกพรานป่านั่นแหละ ลุงอย่าไปใส่ใจเลย
ไม่มีอะไรแล้ว พวกคุณกลับไปทำงานกันเถอะ
ครับสารวัตร
เดี๋ยวค่ะ ฉันขอติดรถกลับไปด้วยได้ไหมคะ
ไม่ได้หรอกครับคุณกิ่งแก้ว ลูกน้องผมเขายังทำงานกันไม่เสร็จ ไปพวกคุณกลับไปทำงานกันได้แล้ว
ครับสารวัตร
พ่อเลี้ยงตบัดสัตว์ที่ให้ไว้กับผมทั้งทั้งที่รับปากผมมาตลอด ว่าใช่ผมแต่งงานกับคุณกิ่งแก้ว แล้วนี่มันอะไร
สารวัตร สารวัตร เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าหืม
เข้าใจผิด เรื่องอะไร
ก็ ผมไม่เคยรับปากสารวัตรว่าจะให้กิ่งแก้วแต่งงานกับสารวัตร ผมบอกเพียงแต่ว่าผมจะเอาใจช่วยให้สารวัตรเนี่ยจีบกิ่งแก้วให้สำเร็จแต่สารวัตรก็ทำไม่ได้เองแล้วจะให้ผมทำยังไง
ผมไม่คิดเลยนะ ว่าพ่อเลี้ยงจะเป็นคนสับปรับปลิ้นป้อนแบบนี้
เฮ้ยสารวัตร พูดให้มันดีๆหน่อยนะครับ
พ่อเลี้ยงตลบตะแลงขนาดนี้ คงไม่ต้องพูดดีกันแล้วมั้ง พ่อเลี้ยงทำกับผมแบบนี้ คอยดูนะ ผมจะเปิดโปงความชั่วของพ่อเลี้ยง ให้กับผู้กำกับได้รู้ เตรียมตัวไปใช้ชีวิตบั้นปลายในคุกเถอะพ่อเลี้ยง
ก็เอาสิวะฮะ ลองกันสักตั้งก็ได้ ถ้ามันคิดจะหักกันแบบเนี้ย ความชั่วที่สารวัตรทำไว้มันก็มากพออยู่นะฮะ